สวัสดีจ้าแม่น้อยจะเฮ็ดขนมปัง หน้าเห็ดคันตะเลนอยู่ในนี่สิมี เนยแล้วก็กระเทียมนะคะสับหยาบ ผัดให้หอม ใส่เห็ดคันตะเลนลงไป กุ้งแม่น้อยก็สับหยาบนะคะ เดี๋ยวจะทำขนมปังให้พ่อใหญ่กิน ดูซิว่าจะออกมาน่ากินไหม ผัดให้หอมค่ะ ปีนี้รู้สึกว่าได้เก็บเห็ด มีความภาคภูมิใจมาก <laughs> ใส่ นี่เลยจ้ะ กระเทียมบดนะคะ พริกไทย เพื่อความหอม จากนั้น ให้ เห็ดหอมแล้วเราก็จะใส่นี่เลยค่ะ กุ้งสับหยาบ ใส่กุ้งสับหยาบลงไป เพื่อพี่น้องอยากกินตามเนาะ บ่มีเห็ดคันตะเลนก็เอาเห็ดบ้านเฮาเห็ดนี่แหละพี่น้องเห็ดนางรมเห็ดนางฟ้าก็ได้คือกัน บ่เอากุ้งก็เอาหมูเอาไก่สุดแท้แต่เพื่อเป็นไอเดียสำหรับแบบว่ากินอาหารเดิมๆแล้วก็เบื่อเนาะ เพื่ออยากเปลี่ยนเมนู ผัดไปค่ะ พ่อใหญ่แล้วกินเข้มพี่น้อง ถึงว่าเนยเข้มแล้วเราก็บ่พอใจดอกแม่น้อยก็สิใส่เกลือลงไปจ้ะ นางกินเค็มจริง แล้วก็ จะเพิ่มความแซ่บนิดหน่อยด้วยผงปรุงรสนะคะ อันนี้เป็น ผงปรุงเห็ดหอมค่ะ อีกหน่อยหนึ่ง พอ ถ้านางบ่พอนางก็โห้ยเอาใหม่ แม่น้อยว่ามันเข้มแล้ว จากนั้นก็ปิดเตานะคะ ปิดไฟเลยจ้า เดี๋ยวเราก็จะเตรียมขนมปัง มายัดไส้นะจ๊ะ บางคนจะใส่เป็นขนมปังฝรั่งเศส แต่มื้อนี้แม่น้อยจะใส่ขนมปังที่พวกแม่น้อยกับพ่อใหญ่มากินเนาะ ลงมือได้แล้วจ้า เปิดไฟแน่ ขนมปังผ่าครึ่งเนาะ แม่น้อยจะเอาตรงใส่มันออก เพื่อเราจะใส่เครื่องลงไป นี่เลยจ้ะ ใส่ลงไปเลยจ้า ใส่เน้นๆ สงสัยว่าจะให้พ่อใหญ่กินคนเดียว สงสัยแม่น้อยก็จะต้องกินเป็นหมู่ละมั้งงานนี้ อุ่นเตาอบไว้แล้วนะคะ เพิ่มอีก ขนมปังเพิ่มอีก น่าจะได้สี่อัน สี่ชิ้นแน่ๆ
Va?
เพิ่นโมโหเพิ่นเอานมปังเอาเนยมา
Inte isen sen.
Jag har den att ska lämna i ugn. Ja.
Jaha, du lämnar dem i ugn?
อ๋อ
Ja, ja.
เพิ่นโมโหเพิ่นเอาเนยออกมาทา <laughs> เพิ่นโมโหจุดประสงค์ของเมียจะเฮ็ดแบบใด
Ja, ta is länge.
อืม Ha tid.
Ja.
Kanske jag ska äta med det.
Ja.
<laughs> ว่าสิบ่กินอาหารแลงก็สิต้องกินนี่แหละเพิ่นบ่มีหมู่นำแหละ ใส่เน้นๆไปโลด จากนั้นแม่น้อยก็จะใส่ไข่นะคะ ตีไข่แป๊บนึง ตีไข่ค่ะ ขยับมา ตั้งให้มันอยู่ที่ก่อน เป็นหยังคืออยากเหี่ยระหว่างทางเหรอ คุณแม่ <laughs> ให้ขนมปังท่านผู้ชม
Fyra. Har du ätit en?
ฮะ
Jag ser bara fem. Fyra där och en där.
Fyra. Det räcker, de har det bara fyra. Kanske bara för du imorgon.
Jag har ju mer här i frysen.
อ๋อ jag vet. Men du kan spara i påse, behöver inte mer. เพิ่นถามเฮ็ดเอาขนมปังออกหาคือเฮ็ดสี่สี่กำลังพอดีเนาะไข่แม่น้อยบ่ได้ใส่อีหยังนะคะ เพราะว่ามันมีอันเกลือกับอันนั้นเฮาใส่ลงไปแล้วเนาะจากนั้นก็สิขูดชีสค่ะ ขูดชีสก่อน เอาที่ขูดบักฮุ่งได้ขูดพี่น้อง เน้นชีสให้นาง Vad du ska med? แค่ละอุสเลย หัวกวนเมียตัด ชีส เออ ใส่หมดโลด ข่อยกินก็ได้ ชีส บ่ใส่ดอกเว้ยอันหนึ่ง <laughs> อย่าเสี่ยง ขี้คร้านปวดท้องเด้อค่ะ กินชีสแล้วปวดท้อง กินได้อยู่ แต่มันบ่ชินเนาะ คิดว่าสามอันนางสิอิ่ม เมียก็สิไปต่อยอันเดียวเท่านั้นล่ะ เรียบร้อย โรยหอมนิดหน่อย เอาเข้าอบค่ะ อบที่ไฟ 200 บนล่างนะจ๊ะ แป๊บเดียวก็ได้กิน ขออบก่อนเด้อ สักครู่ <laughs> ลูกค้านั่งรอแล้วจ้ะ พ่อใหญ่กินโค้ก แม่น้อยกินโยเกิร์ตเนาะ แม่น้อยก็สิเป็นอีตอดนิดหน่อย แอบส่องก่อนสิ Lite till.
Ja.
อีกจัก 2 นาทีได้เรื่อง เรียบร้อยแล้วจ้า ไข่ไม่ต้องสุกมากนะคะ เอาไข่แค่เยิ้มๆ มันจะได้แซ่บๆ น้ำเสิร์ฟ น้ำเสิร์ฟกับบัดนี้ คนกินรออยู่ Jättevarmt, försiktigt. มันฮ้อนเด้ ต้องใจเย็นๆ Mycket försiktigt. Vill du ha sked eller någonting?
Gaffel.
Gaffel. Gaffeln คือช้อนส้อม อ่ะ ขอกินเก็บบรรยากาศ กินกันสองคนก่อนเด้อ แต่แซ่บกันหยัง Coca-Cola slut, vill du ha mer?
Nej.
อ๋อ น่ากิน
Jag bara
นมเปรี้ยว
Open bara.
แซ่บๆ พี่น้อง ของมันเอาไปใช้ชีส เป็นอีแซมแลม กินเป็นหมู่เพิ่น ความสุขบั้นปลาย เฮาบ่แม่นวัยก่อสร้างนะ บ่แม่นวัยตั้งโต บ่แม่นวัยก่อร่างสร้างตัว อันนี้วัยเก็บเกี่ยวความสุขบั้นปลาย อากาศข้างนอก 0 องศา ทอระอมเนี่ย อูแต่ 0 องศา แต่กะบ่มีลมกะไคอยู่ เพราะว่ามื้อนี้ไม่ได้ออกไปทิ้งขยะ มันเย็น บ่แม่นหนาว เย็น มื้อหน้าสิเฮ็ดเมนูหยังให้พ่อไหย่กินยามมื้อแลง เฮามาลุ้นกัน ตอนนี้รู้สึกว่าลาวมีความสุข อ้วนขึ้นได้ เมียหยุดงาน มีคนใส่ใจ มีคนดูแลเนาะ ไปละพี่น้อง เดี๋ยวรักจากใจจ้า รักนะจุ๊บๆ